ครับบรรยากาศนะครับ วัดศรีพันดอนนะครับ อำเภอกุมภาวาจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้ก็ เป็นงานแรกนะครับ ที่ หมอลำใจเกินร้อยนะครับ ได้ออกทำการแสดงนะครับอยู่บ้านศรีพันดอนนะครับ อำเภอกุมภาวาปีนะครับเดี๋ยวผมใช้เบิ่งบรรยากาศในงานนะครับ
ตัวยักษ์เลย หลายร้อยบาทขอบคุณครับ โอ้ มาแล้วบัตรเครื่องไง ครับผม แบบพลิกเครื่องหน่อยไว้ก่อนครับ แล้วเราเข้านี่แห้ง ครับช่วงปลายเสาเอกปลายเสาโทปลายเสาตรี พี่น้องให้มันสูงก็เขาคิดออกสอบพ่อเฮาเป็นอะไรเมื่อนี้แต่ลูกแต่หลานในวงศาคณาญาติตระกูลของเฮา ให้ได้มันอันตรายนะเวลาเจ้าขุนมุ่นแน่เป็นเปิดงานก็จะจุ่มต่ำไปเลยเอาเลิกเอาใช่ อย่าไปกวนลูกหลานในการ นะครับแพร่เชื้อโควิด-19เขาจะเรื่องนี้กับของลูกกับพี่น้องใส่แมสทุกคนนะครับทุกท่านก็กราบขอบคุณนะครับ จิตนกร นะครับ อ่อนสุขนะครับอนุโมทนา หาปู่สุระ นะครับอ่อนสุขจำนวน100 บาทอันนี้รายชื่อของลูกหลานร่วมทำบุญอนุโมทนานะครับพี่น้องอยากจะเป็นเจ้าภาพตักบาตรจะบอกเคราะห์รับโชคโชคไม่ดีจริงไหมหรือว่าอิติปิโส108จบคือกันกับพี่น้องเพิ่นได้จำลองมา ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณเจ้าชายสิทธัตถะ ตั้งแต่ ครั้ง ยังทรงพระเยาว์ก็ นะครับพาม คันสาลีกับเจ้าหนาคุณพอลี่คันสาลีไม่ใช่ครับลูกหลานพญาเมียเงาบอกซื้อกันเด้อ ครับเสียอย่างแน่ เดี๋ยว เข้าใจ หนูพี่ครับ8674 879บ้านตอนออกให้ถอยใช่ไหม ให้ถอยครับให้ถอยอีกรอบนะครับอีกรอบมิตซูสีดำ
ใช้จาน
ทะเบียนผอพึ่งนอนหนู8679นะครับขอให้ถอยด้วยนะครับแต่
เอาเพชรสมๆด้วยแม่
ขยับไม่ได้
เอาเผ็ดๆสมๆตำบักหุ่ง
กราบขอบคุณล่วงหน้านะครับ
เผ็ดๆสมๆ
จ้า
พริกแห้ง
แกงเส้นถ้วยนึง
จ้าโอ้ยหวังซ่อน
เรานั่งอยู่มุมพุ่นล่ะ
ถ้ามาจากคุณได้เออในการไอ้ตะคีบหวาน ยิ้มกะหวานไอ้ตะคีบกะหวาน
อันนี้สามไม้
แมนแมนสามใหม่
ไอ้พ่อใหญ่ชีพแล้วหวังซ่อนไม่ได้วัฒนวะเป็นเจ้าของที่นาราคาที่ดินนะชื่อจริงนามสกุลจริงครับ
สมอุรา เป็นผู้ที่มีปัญญา เรื่องชื่อระเบิดไปไกล วอนขอพรพระเว